สี่ห้าวันที่แล้ว
สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งครับวันนี้
ไม่ได้ดู
เจอกับหมอวีอีกครั้งครับบนต้นยางฮะ
แหงนมองไปต้นนู้นละไอ้เรื่อง
นี่ครับเห็นรังผึ้งครับสูงครับมองไม่ชัดเท่าไหร่ ต้นยางใหญ่นะครับต้นนี้เป็นสองนางคู่ เดี๋ยวเราจะมาดูต้นกันเลยนะครับ นี่ฮะใหญ่ไหมครับ สุดยอด ต้นยางใหญ่มาเริ่มเทิมเป็นสองนางครับใหญ่ตรงกกมันนะฮะ
ยี่สิบว่าไม่ขาด
แต่พอขึ้นมาแล้วไม่ใหญ่นะครับมีแค่นี้เองฮะ ใส่สองมือประคองโอบมิดเลยนะฮะ เกาะดูแล้วหัวหมอวีจะนั่งจะเลยยอดยางครับวันนี้ ผมมันเกาะกิ่งสุดท้ายของยอดนะฮะ
ดูแลวจะโมยอด
นั่งแล้วหัวโผล่ยอดนู่นแน่นอนครับสำหรับไอ้ผึ้งรังนี้ครับ ขำๆครับ เฮฮาสนุกกันไปเนาะกับหมอไม่เครียดครับ
โอ้มันบางตรงนี้นี่เองมองไม่เห็น
มองไม่ค่อยชัดฮะ
เออนี่ขาไปนี่
หัวทะลุยอดยางอะ
เดี๋ยวเราจะไป ถ่ายทำจากข้างบนลงมาให้ดูฮะว่า ผึ้งรังนี้เหมือนจะอ่อนหรือยังไงก็ไม่รู้นะหรือจะแก่ก็ไม่รู้ แต่ก็ต้องเอาถ้าไม่เอาวันนี้ลมตีขาดแน่นอนครับ เพราะว่าวันนี้ เมื่อคืนนี้ฮะลมแรงขาดไปแล้วสองรังฮะกระจุยกระจายหมดก็เลยก็เลยต้องเอาฮะ อ่อนแก่ก็ต้องเอาไว้ก่อนครับ ตัวอ่อนได้สักขีดสองขีดก็ต้อง เดี๋ยวดูอีกทีฮะ
ก็ต้องเอาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ครับถ้าน้ำ ถ้ามีสักแปดขวดก็จะชื่นใจนะ
เผื่อๆรังนู้นก็อาจจะขาด ยังไม่รู้
เพราะว่า
เดี๋ยว ไปขอ
เจอปล่อยไม่ได้ครับตอนนี้ ต้องรีบไล่เก็บให้หมดฮะ ถ้าไม่ตีขาดแน่นอนครับลมชักเริ่มจะแรงฮะ ต้นใหญ่ไหมครับต้นยาง เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปลุยข้างบนเลยนะครับ ก็อุปกรณ์ก็ได้เรียบร้อยแล้วฮะ เหมือนเช่นเคยฮะ เดี๋ยวทำวิว มาให้ดูสวยงามเห็นยอดมะม่วงไวๆข้างล่างอย่างเงี้ย
ลมเย็นแน่นอนว่า
นี่ครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยว อีกแป๊บเราจะขึ้นกันเลยฮะ นี่ครับมีผู้ชมมาดูครับนี่ครับผู้ชมมาแล้วฮะ ตีขามาเลยครับ ผู้ชมหมอวีครับ มีทีมงานมาดูอีกสองคนฮะ
แฟนคลับแฟนคลับ
นี่ครับแฟนคลับ เอฟซี
แฟนคลับแฟนคลับติดตามอยู่แล้วครับ
ฮะ เอฟ ซี ตัวยงฮะ เห็นผึ้งไม่ได้อยากเจอหมอครับมาเจอหมอตัวเป็นๆก็วันนี้เองฮะ
ชี้ไม่เป็น
โอเคครับ นี่ฮะ ผู้ช่วยผู้ติดตามฮะ พร้อมลุยครับ ยางใหญ่มากฮะสำหรับต้นนี้
อ้าวแล้วไม่เอาครบไปด้วย
เดี๋ยวขึ้นที่หลัง
นี่ครับเพื่อนๆเราได้ขึ้นมาถึง ยอดยางเรียบร้อยนะฮะสูงลิบเลยครับสำหรับต้นนี้ อยู่สปลายปลายยอดเลยนะฮะ ก็รังนี้ก็อ่อนหน่อยนึงครับเพราะว่า เราต้องรีบตีไม่งั้นลมตีขาดครับเพราะว่ามันอยู่สูงแล้วก็กิ่งไม้เล็กครับ ยอดมันค่อนข้างจะโอนไปโอนมาได้ฮะก็เลยต้อง ต้องตีฮะเพราะว่าลมชักเริ่มจะแรงฮะ ก็ต้องชิงมาเอาก่อนนะครับสำหรับรังนี้ฮะ ก็จะได้เข้าใจกันนะครับสำหรับ ผึ้งฮะ ถ้าไม่ตีวันนี้ลมตีขาดแน่นอนฮะ ก็หัวแทบจะเลยยอดยางฮะวันนี้ นี่ครับ สุดปลายยางเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำให้ดูชัดๆกันไปเลยฮะ ชัดเจนไหมครับสำหรับรังนี้ครับ ก็น้ำหวานนะน่าจะได้สักสองขวดกว่าๆนะครับ ก็ต้องชิงเอาก่อนนะฮะ นี่ครับหวานเป็นไงฮะ ต้องตัดนะครับ มารับชมกันเลยฮะ หัวโผล่ยอดยางเลยครับสำหรับต้นนี้ ลมโยกไปโยกมาอยู่นะครับ นั่งไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ฮะ ลุยกันเลยครับ อุปกรณ์พร้อมครับ เดี๋ยวสอนไม่มีนะ เกาะกิ่งเล็กนิดเดียวนะฮะขนาด ข้อแขนนะฮะ ก็เรียบร้อยครับ ก็หลังก็ต้องเอาลงฮะถ้าไม่เอาลง วันนี้ลมตีขาดแน่นอนครับ ส่วนอันนี้นะฮะเอาเคี่ยวขี้ผึ้งครับ เคี่ยวเป็นเทียนนะฮะ นี่ครับ เอาเป็นเคี่ยวขี้ผึ้งฮะ ไปทำเทียน ได้ฮะ นี่ครับ สามสิบผึ้งครับ โอเคครับสำหรับลังอ่อน ก็น่ารับประทานเลยทีเดียว ก็เสร็จภารกิจครับอีกหนึ่งรังครับกับผม ให้ดูวิวกันชัดๆฮะ โน่นฮะ ยอดมะม่วงครับ ทิวท้องทุ่งนา ดูสวยงามอยู่ยอดยางลิบลับเลยครับกับหมอ นี่ครับ ก็วันนี้ก็ได้เสร็จสิ้นภารกิจอีกหนึ่งรังครับเนี่ยดูคอนผึ้งครับ มือกำมิดเลยนะฮะเนี่ย คอนแค่นี้เอง คือว่ากิ่งนี้ครับคือกิ่งสุดท้ายของยอดยางแล้วนะฮะที่หมอได้ขึ้นมานะฮะ เหลือกิ่งขนาดนี้ครับก็ ภารกิจเสร็จสิ้นครับ ก็เดี๋ยวเราลงกันเลยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ